สวัสดีครับผมบ่าวภูไทไปเก็บไปเที่ยวครับผม มาครับผมวันนี้มายกสะดุ้งยกยอน้ำกันครับผม ป่าพี่น้องป่ามาโอ้เป็นฝูงนะครับผมแต่เบิ้งครับผม ผมจะยกให้เบิ้งนะครับผม นะ น้องโอ้มาเป็นฝูงเลยครับผม ยังไม่เข้าดีเลย หืม มึงพี่น้องมึงป่าพี่น้องโอ้ โอ้พี่น้องนี่ เปิดพี่น้อง มึงป่าครับผมนะ โอ้สุดยอดเลย พี่น้องนี่ ขออนุญาตวางสะดวกครับผมดวงป่ามันรอดครับผม นี่ครับผมมังป่ามาพี่น้อง หัวมันเขาข้างๆเธอ น้องนี่มาเลยพี่น้องนะ ป่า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  โอ้คุณนะ อยู่น้ำสะดุ้งครับผม เอ็มเลยพี่น้อง เออนี่เห็นว่าปลาเนี่ยเต็มเลย มาพี่น้องปลามาแล้วพี่น้อง พี่น้องปลามาแล้วพี่น้อง
ได้แล้วเรื่อง
เดี๋ยว มันบอกเขา โอ้พี่น้องมาแล้ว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  พี่น้อง โอ้โห พี่น้องมาพูดนะ โอ้ลงป่าพี่น้อง โอ้งามๆเลย พี่น้องโอ้ สุดยอดครับผมมันมันมันตัน โอ้พี่น้องเอ้ย
มันเขาเลยเธอไม่ไปไหน
เป็นบ่
เออหนาพ่อเต็มเลย
โอ้พี่น้อง คุณนะคุณนะโอ้ร้อนวะ
หนาพ่อเต็ม
ไม่แล้วพี่น้องไม่แล้วไม่แล้ว พี่น้องไม่แล้วคุณนะป๋า
เขาฟังหุ่นมาเธอ
เออ พี่น้องป๋ามาแล้วพี่น้อง อืม อุ้ยมาข้างหลังวะเธอ มันรอดหลังสะดุ้งวะ มันรอดหลังสะดุ้งเธอลงไปแล้ว
หนาพ่อ
อืม มาแล้วโอ้นิ่งนิ่งเข้ามาแล้วพี่น้อง โอ้ยกเลยพี่น้อง โอ้ เฮ้ยพี่น้อง
ป้ามาเธอ เธอไปแล้ว
ไม่ทันแล้วเดี๋ยว
เอาลง เอาลงมา
มันไปแล้วคน
นี่คือไง
เอ๊ะ มันจะรอดไหมเนี่ย
ไปแล้วนะ
เออ เอาพี่น้องมาแล้วพี่น้อง มาแล้ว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 โอ้
เอาแล้ว
ยกครับผมโอ้โห พี่น้อง
ทางโต
เออ อืมพี่น้อง โอ้ ยก double เลยครับผม โอ้สุดยอดเลยครับผมเมื่อกี้นี่ ยก double ครับผม อ๋อป่าเลยไหม อ๋อพี่น้องป่าเมื่อกี้พี่น้อง โอ้งามเลยพี่น้องพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับผม ป่าหลายครับผมวันนี้มาแล้วมาแล้วพี่น้อง มาแล้วผมมาแล้วผม มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้พี่น้องโอ้ โอ้พี่น้องเก็บเรียบครับผม โอ้พี่น้อง ปลา ป่าพี่น้อง โอ้ สุดยอดเถอะปะ
แล้วก็อยู่ข้างหลังเธอดีกว่า
อืม โอ้
เธอไปอีกแล้วนะ ว่าไงแม่ เนี่ยเราไปรับ
เดี๋ยวมากลับมา รอมารอด
ให้เราไปอยู่ข้างหลังโตดีกว่า
ฮะ มาแล้วพี่น้องมาแล้วพี่น้องนะ มาแล้วมาแล้วโอ้ เต็มเลยป่ะนี่เต็มเต็มเลย เต็มเต็มเลยพี่น้อง ยกอีกแล้วพี่น้อง โอ้โห
เราไปข้างหลังคุณ
โอ้พี่น้อง จับกล้องมือเดียวครับผมนี่ โอ้ สุดยอดเลยครับผม โอ้ พี่น้องหลายแห้งป่าพี่น้อง โอ้พี่น้องนี่ป่าพี่นะ อ้าวหลายแห้งพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อกองมันสั้นนี่ โอ้สุดยอดเลยป่า มาแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว เอา มาพี่น้องป่ามาเลยพี่น้องนะ อ๋อโอ้นี่ โอ้ย มันกำลังมามันกำลังมา พี่น้องมาแล้วพี่น้องมาแล้วโอ้เป็นดงเลยครับผม ยกอะไรพี่น้องโอ้ ปลานี่พี่น้องนี่เบิ่งดูปลานะ โอ้
เออ
ฮะ
คือห้าเอง
พอแล้ว ฮะ อ๋อมึงถ่ายปลาพี่น้องมึงนะคุณอ่ะไม่เลยเฮ้ยเขาสะดุ้งเฮ้ยนะคุณนะเต็มเลยวะ
ไม่เคยมาหาเธอ
มันวนหรือวนมาอยู่ไหน
ฮะ
ปลามันวนวนมาอยู่
ว่าแต่เฮายืนอยู่นี่บ่ฮู้มันสิมาหรือเปล่า ฮะ
มัน
ฮะ
เขาต้องไปย่างเขาต้องไปอยู่ทางโน้น
ฮะ
ปลาอยู่ตรงท่อหน้าท่อ เยอะมากเลย
เอออยู่พี่ป่า อืม
หลายปะ
หลาย
มาแล้วมาแล้ว
ฮะ
มาแล้วลงมาแล้ว
ปลาอยู่หน้าท่อน่ะจ้ะ ฮะ
โอ้เยอะ
ไหน ฮะ
อ๋อพี่น้องเบิ่งพี่น้อง เฮ้ย เบิ่งพี่น้องใส่งามๆเลยพี่น้อง ใส่งามครับผม หา ครับสุดยอดเลย โอ้งามเฮงป่านะ
คือกันละมั้งกับเมื่อวาน
อืม
อืม
ป่าเมื่อวานโอ้งามเฮงใช้ พันเดียวกันละมั้ง
เออเดียวกัน
ใหญ่ในห้องเก้าบาทนะ คุณเธอป่าญี่ปุ่นเธอ
<laughs> ฮะ
ป่าญี่ปุ่นนะ
อยู่ไส
นี่นะนี่นะสะดุ้งเต็มเลย ใช่พี่น้องเบิ่งกันนะ
บ่มีเด้
ฮะ
ก็จังปลามันไหลไปพุ่นบ่เธอ
ทำไงจ๊ะ
นี่แม่มันเข้าในนี่แม่
พี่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 
ฮะ
พี่พี่พี่ถึงมาแล้วพี่
อยู่หน้าท่อปลาอยู่หน้าท่อเด้อจ้ะ
มีคนไปสั่นเลยก็เธอ
ฮะ เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ก่อน
ไปทำพี่น้องไปเบิ่งด้วยเลย
เฮาย้านปลามันไหลมาฝั่งนี้
พี่น้อง ปลาเต็มสะดุ้งเลยครับผมนะ พี่น้องนี่ ปลาเขาเต็มสะดุ้งครับผมเมื่อกี้นี่คุณนะ เพิ่นวนกลับครับผมนะ เพิ่นกำลังวนกลับครับผมปลา นี่นี่มาเลยพี่น้อง ปลามาเลยฝูงนึงพี่น้องนี่ อ๋อเป็นฝูงเลยไหมโอ้มาแล้ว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 โอ้ อาดอาดยกแล้วพี่น้องโอ้โห โอ้ย โอ้เธอไล่ป่ามาเลยเมื่อกี้นี่ โอ้พี่น้องบ่ด
ลูกคุณ
โอ้ โอ้ใส่งามอีหลี
นู้นนู้น
ปาด เนี่ยพวกนั้นโอ้ โอ้ถึกแดดแห้งมาป่าเนี่ย
ฮะ
ถึกแดดแห้งแดดหลายแห้งมาป่า อืม มาพี่น้องป่ามาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม
เขาไม่เกี่ยวนึงที่โลก
มันเข่าแล้วเนาะ
ฮะ
มันเข่าแล้วอันนั้น ป่าพี่น้องบ่นะ เป็นสาวอุดรกันได้พี่น้องบ่นะอู้ พี่น้อง โอ้เขากับเขาเลยพี่น้องป่า ยกรัดกันไปรัดกันมาครับผม โอ้เสียงจักรจันดังครับผม พี่น้องป่ามาแล้วพี่น้อง เธอยังไรลงมาเธอ ยังไรลงมาด้วยโอ้พุ่นนะ พุ่นนะหนิงมาเลยโอ้ฮะพุ่นนะ มาแล้ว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 โอ้มาแล้วเป็นฝูงเลยวะ
ยกไง
โอ้โห พี่น้อง
ฮะ
เบิ่งดอกนี้พี่น้อง รัดสะดุ้งเลยพี่น้อง โอ้ เบิ่งป่าเลยพี่น้องโอ้ใส่งามๆเก็บเก็บเก็บครับผม
อืม
โอ้โห โอ้โห ยอดเลยวะคุณไม่เลยเฮ้ยพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ
มันต้องไล่ปลาเขาสิได้ ไล่ปลาเขาสะดุ้ง
งาน โอ้โหพี่น้องพุ่น
เอ้าไปจับไป ไปหาไปได้มา
อือหือ โอ้พุ่นนะโอ้พี่น้องโอ้ป่าไหลอีหลี มาแล้ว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  มาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว มันเขาทั้งขางไหม มันเขาขางเธอ
โอ้ลอยออกข้างๆให้
เออ ขางกับขางมาเป๊ะรุ่นนี้ มาเอิดพี่น้อง โอ้ยคนพ่อคนแม่ป๋า หลายอีหลีครับผม โอ้
ไม่ได้มา เข้าเลย
ตายอีหลีครับผมป่า ป่าอู้ไม่ไม่แล้วพี่นะ ไม่แล้วพี่นะอู้เป็นสายเลย ลุกมาลุกมาไหมลุกอะไรไหมไหม
ฮะ
ไปไหนล่ะ มาแล้ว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 โอ้พี่น้องนะ ไล่มิงมาเถอะบ่เขา
ต่ออยู่ไหน
บ่บ่เขาเลย
อ๋อไม่ใช่
นี่หยุดอยู่ข้างหน้า อ๋อยกแล้วครับผม ยกแล้วครับผมโอ้พี่น้อง ยกแล้วครับผมโอ้ ปลาพี่น้อง ปลาพี่น้องนี่เบิ่งนี่ โอ้ ปลาครับผมนี่ โอ้พี่น้อง โอ้ สุดเลย โอ้สุดๆเลยป่านะพุ่นนะโอ้โหพุ่นนะมันก็ลายแต่ว่า
ฮะ
โอ้นี่มาแล้วโอ้มาแล้วมาแล้วโอ้
เอ๊ะ
พุ่นนะพุ่นนะเต็มเลยพู
ฮะ
มันเข้าปลามันเข้าปลา อ๋อพี่น้องเลย รุดมาเชียร์มวยครับผมพุ่นนะเต็มเลยพุ่นนะพุ่นนะ ปลาผู้พี่น้องป่ามันขึ้นมานะบนพี่น้อง ป่าขึ้นมาพี่น้องโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้บ่เข้าครับพี่น้อง เอาขาเอาขาพุ่นนะมาแล้วมิ้งมาแล้วพุ่นนะพุ่นนะ
ฮะ
เห็นอยู่บ่นะพุ่นนะเต็มเลยนะ
อืม
พี่น้องพุ่นนะ พี่น้องเบิ่งเสาอุดรพี่น้องยกเอาเลยพี่น้องนะ โอ้นี่ก็เขาเลยพี่น้องนี่ บ่เข้าพี่น้องโอ้เสียดายเสียดายเด้ กลับมากลับมา โอ้บ่เข้าพี่น้อง
ฮะ
บ่เข้าบ่เข้า
ว่าเขาของไทยของไทย เยอะไม่แย่เนี่ย
นี่มาอีกแล้วพี่น้องพุ่นน่ะพี่น้องโอ้ป่ามาเป็นสายเลยพี่น้องพุ่นน่ะ
ฮะ
มันขึ้นเทิงพุ่นน่ะ ผู้มันออกข้างมันพุ่นน่ะ มาอยู่พี่น้องโอ้เขาแล้ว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  โอ้นี่พี่น้อง เบิ่งปลาเลยพี่น้องนี่ใส่งามๆพี่น้อง โอ้
ว่าเธอ
ฮะ
ตรงก็เออ
ที่ไหนโอ้พุ่นน่ะ ปลาพี่น้องเบิ่งปลาพี่น้องขึ้นมาเป็นฝูงเลยครับผมนะพุ่นน่ะ โอ้พุ่นน่ะพี่น้อง
ดิดน้ำเมื่อวานแล้วมันลงไปแล้ว
แมน
เจอน้ำมันขึ้นมา
แมนแมนแมน พุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้พี่น้องพุ่นน่ะขึ้นมาเป็นฝูงบ่ขาดสายเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ขึ้นมาเป็นสุโอ้พุ่นน่ะ โอ้มาบ่ขาดสายเลยพี่น้อง เพราะป่ามันจะขึ้นไปเล่นน้ำเมืองทึงนะครับผม เบิ่งอยู่นาดอบเธอมีอยู่บ่นะนาท่อนะ ฮะ
เออเออ เอ้ยถ้าเอามามันเล่นออกด้วยเธอ
อ๋อมันก็ฉลาดเพราะป่าเนาะ ป่ามันก็ฉลาดโอ้พี่มาเลยพี่น้องนี่ โอ้กลุ่มใหญ่เลยครับผมนี่
นี่ไงดูเงินเดี๋ยว
โอ้ พี่น้องมาอีกแล้วพี่น้องนี่ อาพี่น้องเปิงป่า โอ้พี่น้องนี่ โอ้เก็บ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 ครับผม โอ้นักสะดุ้งเลยพี่น้อง โอ้น้องโอ้ถือกล่องมือเดียว
ไปเรื่อยเธอ
ฮะ
ไปเดี๋ยว
ไม่หรอบ่ หืม
เวลาไปตั้งนั่นดิ
บ่คือป่ามันมาอยู่พี่ ป่ามันมาพี่เด้
มันเข้านี่ก็หลายนี่
อืม เมืองป่าพี่น้องพุ่นนะ มาเป็นสายเป็นสายบ่ บ่ขาดสายเลยครับผม โอ้ไม่นะพุ่นนะ
มาเธอมันออกมาได้เธอ
ปัญหามันก็คือมันบ่เข้า อะไรอยู่บ่
ก็ได้อยู่ ก็ต้องว่าเป็นป่า
ป่าพี่น้องมาแล้วพี่น้องป่าโอ้ ยกแล้วพี่น้องเออ พี่น้องเอ้ยบังป่าเลยพี่น้อง ยกช่วยกันเถอะล่ะพี่น้อง โอ้ แต่แบบนี้ก็ชื่นใจได้พี่น้องเนาะ
นี่เขาไปโยมมาเก้าบ่เธอ
นะ มันไหน
มาหัน
พวกมันก็ดีขึ้นกันเด้อ อยู่นี่ก็ดีขึ้นกันอยู่นี่
นี่แหละ
อืม ป่าพี่น้องมึงป่าพี่น้องพี่น้องมาอีกแล้ว ยกรถเนาะอือ โอ้ น้ำสุบาทอยู่พี่น้องเอ้ยอ่า แต่สุบาทอยู่พี่น้องป่า ป่าหลายแห้งพี่น้องคนน่ะมาอีกแล้วพี่น้อง มายกมันเลย โอ้พี่น้องนี่เนี่ยชุดสองของผมนี่ สดๆเลยพี่น้อง มพี่ตายยังไม่ทันน็อกน้ำแข็งครับผม ป่าหลายแห้งพี่น้องพุ่นน่ะโอ้พี่น้องมาเป็นฝูงเลยครับผม
เขาขอบนะเธอ
ฮะ
มันไปตามขอบ
แมน ป่าหลายแห้งพี่น้องมาเป็นฝูงเป็นฝูงอยู่ครับผม มาเด้อพี่น้องมาหาปลาทำกันครับผม
ไม่ต้องน้ำละลาย
โอ้พุ่นน่ะลงเสาอุดรก็ได้หลายโอ้ลงมาแล้วพี่น้องปลาปะนี่
นะ
เสาอุดรไล่ลงมาแล้วพี่น้องโอ้โหเขามาเต็มเลยพี่นี่ โอ้พี่น้องพุ่นน่ะ ปลาพี่น้องหลายแห้งปลาเฮา อืม เก็บเก็บเก็บครับผม โอ้
พ่อโต
ฮะ
เป็นหมาโหด
บ่
อืม
เมื่อวานนี้ได้ครึ่งกระติกครับผม ประมาณสี่ละพี่น้อง ปลานะ หลายเมื่อวานนะ แต่บัไดไทย วิดีโอให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะเมื่อวานนี้เนาะเพราะว่าน้ำมันบ่มีนะครับผมเพราะปลามันไปกองอยู่นาดอบ เขาก็ไล่มาพี่น้องไล่ป่านะครับผม พี่น้องมาเลยพี่น้อง มันเข้าไม่เต็มที่ปลา โอ้พี่น้องมาแล้วพี่น้องปลา ยกคนแล้วครับผมนี่โอ้พี่น้องนี่ ไหลอยู่ด้วยเลยพี่น้องไหลทุกบาทครับผม ปลา โอ้พี่น้องพุ่นนะ ปลาอยู่ข้างในพุ่นพี่น้องปลาปลา มันจะเข้าให้เธอป่ะล่ะ <laughs> เอาเบิ้งพี่น้องรุ่นไปนำกันครับผมว่าเราจะได้ปลาบ่มิน ปลาหลายอยู่พี่น้องอู้พุ่นนะ มันเข้าทางขางปลา ครับผมหลังจากที่เราตึกปลามาสักพักนึงพี่น้องพุ่นนะ ฮะ โอ้ยมันกำลังปลากำลังขึ้นมาครับผม หาพี่น้องเฮามาเบิ้งปลาเฮาพี่น้องนี่ ปลางามๆพี่น้อง มาพี่น้องเฮาเบิ้งปลาเฮาพี่น้อง ก็ได้หลายพี่น้องปลาเฮา เนาะเฮาก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม นี่ครับผมมาสรุปปลากันโอ้พี่น้องพุ่นนะเห็นป่ะพี่น้องปลา หลายพี่น้องครึ่งได้ครึ่งกระติกพี่น้องนี่ เดี๋ยวปลาขึ้นไปเก็บก่อนนะครับผมเนาะนี่โอ้นี่ปลางามๆผม นี่นะเบิ่งตัวปลาพี่น้อง ครึ่งกระติกครับผมนี่ พุ่นนะ พี่น้องปลาซิว ปลาซิวห่อหลายพี่น้องเหรอ โอ้ยพี่น้อง โอเคครับผมถ้ามาคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องบ่าวภูไท พากินไปเที่ยวนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ